เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้าม central salaya
สาวกวัยรุ่นห้ามพลาดรถเข้าใหม่กับเจ้า MAZDA CX-30 นะครับผมสวยโคตรๆเลยนะครับ ปี 2022 นะครับ เลขไมล์แท้ๆที่ 130,000 กิโล ที่สำคัญนะครับ ราคาวันนี้ตกลงมาเยอะแล้วนะครับ เหลือเพียงแค่ 529,000 บาทเท่านั้นเองครับ สเปคสภาพเป็นไงบ้าง ไปดูกันเลยครับ เราได้ไฟหน้า Daytime Running Light LED เลยนะครับผมสวยงามขาวจั๊วะเลยนะครับกระจังหน้าเป็นสไตล์ Diamond Grille นะครับโลโก้ Mazda ชัดเจนนะครับ สีภายนอกนะครับผมไม่มีสะเก็ดหินโดนเนื้อตัวเขาเลยครับ เราได้ยางของคุมโฮนะครับปี 2025 ปีปัจจุบันเลยนะครับผมสภาพใหม่จัดดอกยางเต็มๆนะครับดิสเบรก4ล้อนะครับสภาพแม็กโคตรเท่เลยครับไฟท้าย LED สีแดงด้านหลังนะครับโคตรเท่เลยนะครับผมมองเป็นตานกฮูกนะครับผมโฉบเฉี่ยวสวยงามมากๆนะครับและที่สำคัญนะครับเราได้เครื่องตัวใหม่รุ่นใหม่แล้วนะครับเป็นรุ่น Skyactiv G เลยนะครับผมสวยงามมากๆนะครับด้านหลังก็เหมือนกันนะครับไม่มีสะเก็ดหินโดนเนื้อตัวเขาเลยนะครับเปิดท้ายให้ดูหน่อยนะครับผมด้านหลังเป็นยังไงบ้างนะครับนี่นะฮะที่เก็บของสัมภาระด้านหลังค่อนข้างเยอะอยู่นะครับสำหรับรถแฮชแบ็กไซส์นี้นะครับน็อตยึดด้านหลังนะครับไม่เคยโดนประแจไขโดนถอดมาแน่นอนนะครับใสๆกิ้งๆเลยนะครับผมมาโรงงานยังไงเป็นอย่างนั้นเลยนะครับเม็ดอาร์คนะครับที่สันหลังด้านหลังนะครับเรียงรายกันสวยงามนะครับอยู่ครบถ้วนไม่เคยโดนคว่ำโดนชนมาแน่นอนครับผมมานั่งที่ driver seat ของเจ้า MAZDA CX-30 คันนี้แล้วนะครับบอกเลยว่า first impression โคตรหรูหราโคตร luxury โคตรใหม่นะครับแล้วก็เจ้าของเก่าต้องขอบคุณเขาเลยนะครับ ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ สภาพโคตรใหม่นะครับ มาดูสภาพพวงมาลัยกันก่อนนะครับ คันนี้ได้ Cruise Control มานะครับ เป็น Adaptive เลยนะครับ Multifunction แล้วก็พวงมาลัยทรงรูปทรงเขาค่อนข้างโมเดิร์นจับกระชับมือนะครับ ผมเลขไมล์แท้ๆที่ 130,000 กิโลนะครับ แต่สภาพโคตรใหม่นะครับ ผมเจ้าของเก่าดูแลรถโคตรดีนะครับแผงคอนโซลกลางก็นี่นะครับ ดีไซน์มาด้ารู้กันอยู่แล้วว่ากินใจแน่นอน ปุ่ม Start Stop นะครับ โครเมียมตัดไปนะครับ แล้วก็ Infotainment จะแสดงผลเป็น LED เลยนะครับผมควบคุมจอกลางผ่าน Silver ตรงนี้นะครับ นี่นะครับใช้งานง่ายๆเลยนะครับ ดีไซน์สวยๆ เก๋ๆอย่างนี้นะครับผมมีauto brake hold เบรกมือไฟฟ้าให้ปรับเปลี่ยนโหมดสปอร์ตให้นะครับ จอกลางก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ เข้า R ให้ดูหน่อยนะครับ ได้กล้องถอยหลังมาชัดเจนอย่างนี้นะครับ ผมสว่างมากๆเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวจะมองไม่เห็นกันตอนกลางคืนนะครับ มาดูสภาพเบาะกันต่อเลยนะฮะแล้วได้เบาะหนังสีดำนะครับ ผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ การเดินด้ายไม่มีขาดไม่มีรุ่ยเลยนะครับ ผมเดิมๆจากโรงงานนะครับ ผมเจ้าของเก่าดูแลดีมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญได้เบาะไฟฟ้าที่บานคนขับด้วยนะครับ ที่นั่งคนขับสบายมากๆเลย มี support หลังช่วงล่าง lumbar support ให้ด้วยนะครับ เราได้ Memory Seat ด้วยนะครับผม Memory ได้ 2 จุดเลยนะครับ 2 ที่เลยนะครับ ก็บอกเลยว่าไม่ต้องก้มไม่ปวดหลังแล้วก็ไม่ปวดหลังกันแน่นอนนะครับร่างกายสบายๆ เดี๋ยวผมพาไปนั่งหลังกันต่อครับ ผมเข้ามานั่งหลังแล้วนะครับของเจ้า CX-30 คันนี้นะครับ ที่นั่งข้างหลังก็ถือว่าไม่ได้แคบนะครับสำหรับรถไซส์แฮชแบ็กคันนี้นะครับยังนั่งค่อนข้างสบายอยู่นะครับด้านหลังก็ได้แอร์มานะครับผม ซ้ายขวาเลยนะครับผมเย็นเฉียบเลยนะครับแล้วก็สภาพเบาะหลังนะครับกิ๊บๆเลยนะครับเป็นเบาะหนังแบบสีดำนุ่มๆอย่างนี้นะครับนั่งโคตรสบายเลยนะครับการเดินได้ไม่มีขาดไม่มีรุ่ยเลยนะครับผมใครกำลังตามหาอยู่รถแบบดีไซน์ดีๆสภาพดีๆนะครับราคาตกมาเยอะแล้วห้ามพลาดคันนี้ครับเม็ดอาร์คนะครับบานคนขับนะเปิดให้ดูกันเลยนะครับเรียวๆนะครับไม่เคยโดนคว่ำมาแน่นอน ไม่เคยโดนชนมานะครับหลังขวานะครับผมเดิมๆเลยนะครับอยู่ครบถ้วนนะครับไปดูด้านซ้ายกันต่อครับมาดูประตูหลังซ้ายนะครับผมเม็ดอาร์คเรียงรายสวยงามนะครับไม่มีขาดหายกันเลยนะฮะมาดูบานสุดท้ายกันนะครับ หน้าซ้ายเช็คกันเลยนะครับ นี่นะครับของดีของเกรด A แน่นอนนะครับรถสวยๆอย่างนี้ดูง่ายๆเลยนะครับว่าไม่มีอุบัติเหตุมาแน่นอน พาไปดูสภาพใต้ห้องเครื่องกันต่อครับ เราได้เครื่องตัวใหม่นะครับเป็นตัว Skyactiv G เลยนะครับของ Mazda นะครับผม Efficient มากๆนะครับใช้งานดีแน่นอนนะครับมาดูน็อตยึดฝากระโปรงนะครับ ด้านขวาไม่เคยโดนไขมาเลยนะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับ ซอกนงซอกในนะครับน็อตเดิมนะครับซุ้มหัวโช้คนะครับผม QC อยู่ครบถ้วนเลยนะครับ ไม่เคยโดนชนมาแน่นอนนะครับคานหน้านะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบถ้วนนะครับน็อตไม่เคยไขมาเลยนะครับผมสติ๊กเกอร์ครบครบนะครับมาดูน็อตยึดด้านซ้ายกันต่อนะครับผมไม่เคยโดนไขมาเหมือนกันนะครับ ซ้ายขวาเหมือนกันเลยนะฮะน็อตนงน็อตในซอกในนะครับเดิมๆนะครับ นี่นะครับคานหน้าซุ้มหัวโช้คด้านซ้าย QC อยู่ครบนะครับแผ่นกันความร้อนเดิมๆอยู่ครบนะครับผมแล้วก็เม็ดอาร์คด้านบนตะเข็บอยู่ครบถ้วนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคันนี้นะใครได้ไปโชคดีมากๆผ่อนเริ่มต้นคันนี้นะเพียงแค่เดือนละ 9,000 ปลายๆครับก็รับรถได้เลยนะครับ ถ้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ 2.79%นะครับซื้อสดก็ไม่ต้องเสียVAT 7%ด้วยนะครับ ราคานี้เลย 529,000 บาทครับผม ที่สำคัญนะครับที่เรารถบ้านคุณชวลิตนะครับเรามีใบรับประกันสีชมพูให้เลยนะครับรับประกันโครงสร้าง 100%ว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกรอมาย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมมานะครับโอนเปลี่ยนมือได้ 100%เพราะว่าเรามีเล่มจริงให้ดูทุกคันนะครับผมมีที่มาที่ไปชัดเจนนะครับที่สำคัญนะครับหลังรับรถไปแล้วนะครับเราแถม warranty หลังการขายเครื่องเกียร์ให้เลยนะครับ1ปี 20,000 กิโลกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับไว้ใจกับเราได้เลยนะครับใครสนใจเจ้า Mazda คันนี้อยู่นะครับจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์มาเลยนะครับหรือว่าโทรเข้ามาได้เลยครับ